ขนมเค้กเอาให้ดูดิ
เองนะจุดนี้ไอ้คุยเป็ด
เออมันละลายหมด ไม่สาเรียจำชื่อจุดไง ติดเลยนะ
มึงจุดข้างในก่อนสิมึงจะได้ไม่ร้อน
เสียเลย
แล้วมึงกินกันได้เลยมันนะ
เออบอยมันจุดข้างในก่อนมันจะได้ไม่ร้อน
ไม่ใช่แล้วกูเป้ากินกันได้เลย
มีสูน้ำลายเลย
ไปแรงพันนะ
เฮ้ยไอ้
เอ้ยเอาหน่อย
ชื่อมันจะเด็ดได้เลย
มึงจุดข้างในก่อนดิเดี๋ยวมึงก็จุดไม่ได้หรอกมันร้อน
จุดยากมากเลย29เล่มเนี่ย
เออ
แก่เลย แก่ไปอีกปีนะเราอ่ะ
แบบว่าแบบเฮ้ยอายุแก่แต่ว่าตัวไม่เคยแก่
หนูมาเร็ว หนูดูไอ้ตอดิเฮ้ยตอดูต้องดูข้างหลัง เห็นแล้วหน้าต่าง
ไปแล้ว
เฮ้ยน้ำตาอย่าร่วงสิกูเอาอะไรเช็ดให้ก็ได้
นั่นแน่
นี่เพื่อนทำให้นะเนี่ย
น้ำตาเทียน
เอ้ยอีกต้นหนึ่งพีเตอร์
แล้วเมื่อไหร่ร้อน
เนี่ยใกล้ๆเนี่ย
เอาดิเอาดิเอาเลย
คนจะ
เอาเร็ว
จริงมั้ย
จ้า ไปดูเลย
เอา
โอ้ตายเครื่อง
เอาดิเอาดิ เอาดิ
Happy birthday to you ไปแล้วลองก่อน ลองเป่า you
โอ้
Happy birthday Happy birthday to you
เอา เฮ้ย
โอ้ล่มเลยเนี่ย
เฮ้ยเดี๋ยว
เป่ายัง
ไอ้ชาติ
ไม่อยู่แล้วอ่ะ
ฟังบอกว่าเดียวเลย
เฮ้ยล่มเลย
เอาดิเฮ้ย
เฮ้ยเดี๋ยว อธิษฐานยังแต่งไก่เนตรปีนี้ เอาดิ
โอ้ยมันจะมาละลายเร็ว
เฮ้ยจะดีเหรอ
อ้าวเดี๋ยวหยุดมึงบอกเนตรด้วยว่ามึงอธิษฐานอะไร
เออ
แต่งปีนี้บอกสิ
แต่งปีนี้
เออ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอายัง
เดี๋ยว
เอาหนึ่งสองสาม
มึงบอกตอนนี้เดี๋ยวบอกว่าเนตรเอสขอแต่งปีนี้
สูงหวยมาอะไรมาขาแต่งด้วย
เฮ้ยไม่ได้ดิ
เฮ้ยมันละลายหมดแล้ว
กูไม่กลัวหรอก
Happy birthday to you
เอาเร็ว
เฮ้ยเดี๋ยว
เฮ้ย เฮ้ยมึงจะดึงกู
เอาดิ
เฮ้ยไม่เป็นไร
เนาะกูจะรอลุ้น โตเร็ว
เป็นไงมันต้องมีกันบ้างมันต้องมีกันบ้างกินปากอ่ะตัวโตไปไหนอ่ะ
ปรับปรุงน้อยนะเรา
ตัวโตไม่อยู่
โอ้โหเฮ้ยแล้วมึงกินป้า
เอ็มฟังเพลงกี่ต้น
ไม่รู้ ลองปักหมา
น้องไปถึงต้น
เก้า
จะได้ต้นอ่ะ
เฮ้ยไม่เที่ยวมีหมาสอง
ส่งต้นข้าวมาให้ตั้ง
เจ้าของเกิดเป็นเชฟออกเลย
เฮ้ยพูดถึงนะปักต้นเดียวเท่าไหร่
เด็กๆเลย
ถ้าอยู่บนปีหน้าก็บนหัวแล้ว
เราพูด